แล้วมันก็เห็นนะ เห็นอันนี้ก็หงุดหงิด ได้ยินอันนี้ก็หงุดหงิดได้กลิ่นอย่างนี้ก็หงุดหงิดนะ ได้รสอาหารอย่างนี้ก็หงุดหงิดคิดเรื่องนี้ขึ้นมาก็หงุดหงิดอีกแล้ว จิตมันจำความหงุดหงิดได้ ต่อไปไม่ได้เจตนานะตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์ปุ๊บจิตเกิดความหงุดหงิดใจขึ้นมาสติมันระลึกได้เองนะว่าหงุดหงิดแล้ว นี่แหละคือสติตัวจริงไม่ได้เจตนาทำให้เกิดนะ สติตัวนี้ดีมาก นะเป็นสติที่มีกำลังแก่กล้า ถ้าต้องคอยบิ้วเตือนตัวเองให้รู้สึกเตือนตัวเองให้รู้สึกอะไรเนี้ย ยังอ่อนนะเป็นกุศลที่มีกำลังอ่อน แต่ถ้าเป็นกุศลที่เกิดอัตโนมัติเนี่ยเป็นกุศลที่มีกำลังกล้าแล้วนะ นี่เบื้องต้นเราดูสิ่งที่เกิดบ่อยๆในตัวเราเองนะ ขี้โกรธก็ดูโกรธเป็นหลักแล้วก็เห็นจิตเดี๋ยวก็โกรธเดี๋ยวก็ไม่โกรธ ขี้โลภก็ดูจิตที่โลภเป็นหลักนะหลวงพ่อใช้คำว่าเป็นหลักนะไม่ใช่ว่าดูตัวเดียวนะ แต่ว่าดูตัวเนี้ยเป็นตัวหลักเป็นตัวประจำดูบ่อยๆ ขี้โลภก็ดูตัวโลภเดี๋ยวจิตก็โลภเดี๋ยวจิตก็ไม่โลภ ฟุ้งซ่านพวกฟุ้งซ่านดูยากนิดนึง อยู่ๆจะไปดูจิตฟุ้งซ่านกับจิตไม่ฟุ้งซ่านดูลำบาก นะเพราะฉะนั้นตัวโมหะเนี่ยเริ่มดูยาก ตัวโทสะดูง่ายที่สุดตัวราคะตัวโลภะราคะนะ ดูยากปานกลาง แต่ตัวโมหะยากที่สุด อย่างใจฟุ้งซ่านแล้วจะให้รู้ว่าฟุ้งซ่านเนี่ยต้องฝึกกันนาน ต้องมีตัวช่วย ทำกรรมฐานอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งนะเช่นหายใจเข้าพุทหายใจออกโทไป นะต้องทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งนะแล้วพอจิตมันหลงไปฟุ้งซ่านไปหนีไปคิดเรื่องอื่น ลืมลมหายใจลืมพุทโธเงี้ย ถ้าเรามีเครื่องอยู่ให้จิตอยู่นะพอจิตมันหนีไปจากเครื่องอยู่เนี่ย โอกาสที่เราจะระลึกได้ว่าเฮ้ยลืมลมหายใจแล้วลืมพุทโธแล้วนะมันก็มีมากขึ้น ถ้าเราไม่มีเครื่องอยู่นะจิตมันก็จะหนีไปทั้งวันเลยไม่เคยรู้สึกตัวขึ้นมาเลย เพราะฉะนั้นถ้าเราจะสู้กับโมหะนะ จำเป็นมากๆเลยต้องมีเครื่องอยู่ให้จิตอยู่ ที่จริงแล้วจะสู้กับโทสะหรือสู้กับโลภะราคะอะไรเนี่ย ก็ต้องมีเครื่องอยู่ให้จิตอยู่นะ อย่างหลวงพ่อนะเวลาภาวนาที่หลวงพ่อดูจิตใจที่มีโทสะไม่มีโทสะเนี่ย หลวงพ่อเจริญจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน อาศัยจิตเป็นวิหารธรรม ไม่ได้ไปเพ่งจ้องให้จิตอยู่นิ่งๆนะ คอยสังเกตความเปลี่ยนแปลงของจิตไปเรื่อยๆโดยที่ไม่ได้เจตนา เพราะจิตมันชอบ หลวงปู่ดูลบอกให้ดูจิตหลวงพ่อชอบมากเลย จิตนี้ทำไมมันวิจิตรพิสดารอย่างนี้หลวงพ่อก็เลยใช้จิตนั่นแหละเป็นวิหารธรรม แต่พวกเราถ้ากำลังของสติอะไรพวกเรายังไม่แข็งแรงสมาธิเราไม่แข็งแรง แนะนำให้ใช้กรรมฐานที่หยาบขึ้น ใช้กายอย่างเงี้ย กายเป็นของที่หยาบที่สุดนะในขันธ์ห้า นะแต่ที่ชั่วที่สุดก็คือจิตวิญญาณ กายไม่มีความดีความชั่วอะไร แต่กายเป็นของหยาบดูง่ายๆ เมื่อเราเราคอยรู้สึกร่างกายไปนะเช่นร่างกายหายใจออกรู้สึกร่างกายหายใจเข้ารู้สึกพอมันลืมที่จะรู้สึกการหายใจออกหายใจเข้าก็คือหลงนะ พอลืมเมื่อไหร่แล้วเฮ้ยหลงแล้วเนี่ย ทีแรกก็บอกมันหน่อยเฮ้ยหลงไปแล้ว กลับมาหายใจต่อนะ หรือเรารู้สึกร่างกายเคลื่อนไหวร่างกายหยุดนิ่งเราคอยรู้สึกเรื่อยๆแล้วต่อมาพอเราขาดสตินะเราลืมร่างกายแล้ว ขาดสติจิตก็หนีออกไปที่อื่นนะ พอร่างกายเราเกิดขยับขึ้นมานะสติเกิดเอง อันนี้หลวงพ่อก็เคยทดลอง ตอนนั้นเข้าไป กราบหลวงพ่อเทียน ที่วัดสนามในนะ ตอนนั้นหลวงพ่อภาวนาหลวงปู่ดูลท่านบอกว่าหลวงพ่อภาวนาช่วยตัวเองได้แล้วละ หลวงพ่อถึงกล้า ออกไปดูการปฏิบัติอย่างโน้นอย่างนี้นะหาประสบการณ์ ที่หลากหลายขึ้น เห็นหลวงพ่อเทียนสอนลูกศิษย์อยู่ตอนนั้นเป็นฆราวาสหมดเลยนะที่ท่านสอน เวลาสอนพระท่านคงแยกสอนต่างหาก นี่พวกโยมมาเรียนอยู่ท่านก็สอนขยับมือทำจังหวะเนี่ย หลวงพ่อก็ดูอ๋อท่านมีสิบสี่จังหวะข้างหนึ่งมีเจ็ดจังหวะ ถ้าสังเกตดู เออท่านก็ก็ดีเหมือนกันนะท่านขยับไปเนี่ย จิตของท่านรู้ตื่นเบิกบานขึ้นมานะเราดูได้อะดู กิริยาท่าทางหน้าตาท่านนะมันรู้เนื้อรู้ตัว คนหลงอ่ะกับคนรู้สึกตัวหน้าตาไม่เหมือนกันนะ ถ้าพวกเราหัดสังเกตเราภาวนาเรื่อยๆเรารู้สึกตัวเป็นนะเราเห็นคนนี้ปุ๊บเรารู้เลยล่ะ เฮ้ยนี่มันกำลังหลงอยู่ไม่ใช่เรื่องอัศจรรย์อะไรนะไม่ใช่ปาฏิหาริย์อะไรนะเป็นเรื่องปกติเลยนะ นี่หลวงพ่อดูว่าหลวงพ่อเทียนดีฮะ ท่าน พูดพูดอยู่แท้ๆนะท่านก็ยังรู้เนื้อรู้ตัวไม่หลงอ่ะ หลวงพ่อก็ลองไปนั่งใต้ต้นไม้ที่วัดของท่านนะเราก็ลองขยับมือตามไป จำไว้มีสิบสี่จังหวะนะ นะ แต่ว่าทำสองข้างนะ ข้างละเจ็ด ทำไปทำมาลำคาญ บอกแล้วว่าเป็นคนขี้โมโห สิบสี่จังหวะเยอะเกินไปรำคาญนะ ก็ย่อลงมาเหลือสองจังหวะ เหลือแค่นี้เอง มันแทนสิบสี่จังหวะ นะ ขยับเนี้ย แล้วก็หัดขยับแล้วรู้สึกขยับแล้วรู้สึกขยับแล้วถ้าจิตหนีไปก็รู้ทันลืมการขยับ นะ เนี่ยเล่นอยู่ไม่กี่วันนะวันหนึ่ง เดินอยู่ริมถนน เห็นเพื่อนเก่าแก่เดินอยู่คนละฟากถนน ตอนนั้นดีใจเพื่อนคนนี้ไม่เจอนานนะสนิทกันด้วย เพื่อนสนิทนะ แต่มาถึงวันนี้ลืมไปแล้วว่ามันคือใครนะไม่รู้จำไม่ได้ว่าใคร พอเห็นเพื่อนก็ดีใจ ดีใจไม่รู้ว่าดีใจนี่ขาดสตินะ ก็เริ่มจะก้าวเท้าไป ข้ามถนนมองขวามองซ้ายมองขวาไม่มีรถเท้าเริ่มเคลื่อน พอเท้าขยับนะสติเกิดเอง เพราะเราเคยฝึกขยับแล้วรู้สึกขยับแล้วรู้สึกตอนฝึกนะขยับมือ แต่พอเราขาดสติพอเท้าเราขยับนะสติเกิดเองเลยเหมือนเปิดสวิตช์ตื่นพลึบขึ้นมาเลยนะ ก็รู้โอ้วิธีของท่านใช้ได้จริงๆนะ ทำไปแล้วสติเกิดได้จริงๆถ้าสติเกิดได้เนี่ย แล้วรู้วิธี ที่จะรักษาศีลรู้วิธีที่จะฝึกจิตรู้วิธีเจริญปัญญา สามารถทำได้ นะเพราะฉะนั้นถ้ามีสตินะ ก็สามารถพัฒนาศีลสมาธิปัญญาได้ ถ้าขาดสติตัวเดียวไม่ต้องพูดถึงศีลสมาธิปัญญา คำหนึ่งหลวงพ่อเคยไปเยี่ยมหลวงพ่อคำเขียน ตอนนั้นท่านเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง ท่านอยู่โรงพยาบาลจุฬา นี่หลวงพ่อก็ไปเยี่ยมท่าน ไม่เคยเจอท่านนะลูกศิษย์ท่านนะ มาเรียนกับหลวงพ่อเยอะเลย แล้วก็บอกหลวงท่านก็พูดถึงหลวงพ่ออยู่อะไรเงี้ยว่า มันแนวเดียวกันนะ พอเข้าไปถึงไปกราบท่านท่านนอน ลุกไม่ไหว พอท่านเห็นหน้านะท่านก็บอกโอ้ไปได้แล้วไปได้แล้ว ไปได้แล้วหมายถึงว่าท่านบอกขยายความนะ บอกพระศาสนานั้นก็ไปได้แล้วล่ะมีคนสืบทอดละ สืบทอดอะไรสืบทอดการเจริญสติ แล้วท่านก็เล่าให้ฟังนะว่าท่านไปเทศ ที่แห่งหนึ่งหลวงพ่อจำได้นะแต่ไม่เอ่ยมัน น่าเกลียดเนี่ยจะไปกระทบกระทั่ง ท่านไปเทศที่แห่งหนึ่ง พอเทศเสร็จนะ คนจัดนั้นก็มาต่อว่าท่าน หลวงพ่อทำไมไม่เทศเรื่องศีลสมาธิปัญญา พูดอยู่ได้เรื่องเดียวเรื่องสตินะ แล้วมันอย่างนี้มันจะดีเหรออะไรเงี้ย ท่านก็เล่าเสร็จแล้วท่านก็หัวเราะหือๆนะ ท่านก็บอกว่าเขาก็ถูกของเขานะ เราก็ถูกอย่างของเราเนาะอาจารย์ประโมทอะไรเงี้ย เพราะอะไรมีสติก็มีศีลมีสติก็มีสมาธิมีสติก็มีปัญญา ขาดสติตัวเดียวนะไม่ต้องพูดถึงแล้วศีลสมาธิปัญญามันมีไม่ได้หรอก งั้นเบื้องต้นเนี่ยพวกเราหัดสติให้ดีนะ ทำกรรมฐานอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่ง แล้วถ้า จิตใจเราหนีไปนะคอยรู้ หรือจะฝึกกรรมฐานเกี่ยวกับกายก็ได้ร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกร่างกายหยุดนิ่งรู้สึกนะ รู้สึกเรื่อยๆต่อไปพอขาดสติแล้วร่างกายขยับปุ๊บสติเกิดเอง นะ เนี่ยต้องฝึกนะจนสติอัตโนมัติมันเกิดขึ้น นี่พอสติมันเกิดนะเวลา ตาหูจมูกลิ้นกายใจเรากระทบอารมณ์แล้ว กิเลสอะไรเกิดขึ้นในใจนะให้คอยรู้ทันไว้ อย่างเราเห็นคนนี้เราเกลียดมากเลยนะเห็นนักการเมืองคนนี้เราไม่ชอบอะไรเงี้ย โทสะพุ่งขึ้นมาแล้ว มือนิ้วจะขยับคีย์บอร์ดไปด่าเขาแล้วเดี๋ยวนี้ไม่ได้เจอตัวก็ด่าได้นะ ขยับ เราก็จะเห็นสติมันเกิดนะเห็นเฮ้ยจิตมัน มีโทสะแล้วนะคิดจะเล่นงานเขาแล้ว พอเห็นอย่างนี้ปุ๊บนะโทสะมันจะดับนะ กิเลสนะมันสู้สติไม่ได้หรอก ขอให้มีสติที่จริงๆอ่ะสติที่แท้จริงอัตโนมัติขึ้นมานะ กิเลสดับหมดอ่ะไม่ต้องห่วง เพราะงั้นการภาวนาเนี่ยหลวงพ่อไม่ได้สอนพวกเราให้ละกิเลสเลยนะ หลวงพ่อสอนให้พวกเรามีสติ ทันทีที่เรามีสตินะ ไม่มีกิเลสให้ละหรอกกิเลสมันดับหมดแล้ว ทันทีที่สติเกิดก็กิเลสดับหมดแล้ว แล้วกิเลสกับสติไม่เกิดร่วมกัน นี้ถ้าเราตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์แล้วมันเกิดกิเลสขึ้นมา เห็นผู้หญิงสวยจิตมีราคะขึ้นมาอย่างนี้ นะ รู้ทันจิตที่มีราคะนะ ราคะก็ครอบงำใจไม่ได้ หรือถ้าเราเคยฝึกร่างกาย เห็นผู้หญิงสวยเราก็จะเดินไปปาแป้งเขาเอาแป้งไปทาเขา ตอนสงกรานต์นะ ใจเนี่ยคิดลามกนะมันเห็นอ่ะ ใจมันคิดลามกนะ ถ้ายังไม่เห็นตอนใจคิดลามกตอนที่มือเคลื่อนอย่างเงี้ยเคยฝึกร่างกายเคลื่อนไหวแล้วรู้สึกนะมือเคลื่อนเนี่ยเอาแป้งไปทาเขาเนี่ยขยับเนี่ยสติเกิดเลยนะสติเกิดเองเลยเฮ้ยนี่มัน เอา ประเพณีอันดีงามนะมาใช้ในทางที่ไม่ถูกนะสติมันรู้อะไรควรอะไรไม่ควร รับรองว่าไม่ผิดศีลนะ ถ้าสติของเราเกิดเนี่ย กิเลสมันจะเกิดขึ้นมาเรารู้ทันปั๊บเนี่ย กิเลสครอบงำจิตไม่ได้เราจะไม่ทำผิดศีลหรอกนี่คือศีลอัตโนมัตินะ พอสติอัตโนมัติรู้ทันจิตอย่างอัตโนมัตินะ ศีลอัตโนมัติก็เกิด แล้วตอนที่จิตมันเคลื่อนไปตามกิเลสนะ ตรงนั้นน่ะสมาธิมันเสื่อมจิตไม่ตั้งมั่นแล้วจิตไหลไปแล้ว อย่างเอื้อมมือจะไปเอาแป้งไปทาสาวเอื้อมมือไปนะสติรู้ทันปั๊บนะราคะดับนะ พอราคะดับเนี่ยจิตที่เคลื่อนไปหาสาวเนี่ยก็ดับไปด้วย นะจิตจะตั้งมั่นอัตโนมัติขึ้นมา สมาธิเกิดแล้ว เพราะงั้นถ้าเรามีสติที่ถูกต้องอัตโนมัตินะสมาธิอัตโนมัติก็จะเกิดขึ้น สมาธิไม่ได้แปลว่าสงบสมาธิคือความตั้งมั่นของจิต งั้นบางครั้งนะจิตเราฟุ้งซ่านเคลื่อนไหวพิจารณาธรรมะนะแต่จิตตั้งมั่นอยู่ นี่จิตไม่ได้สงบเฉยๆอยู่นะจิตกำลังเดินปัญญาอยู่นะ